ช่วงนี้เราว่าจะพูดเรื่องหมาก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ ไม่ได้ทำข่าวก็ไม่ได้ด้วย คนก็อยากติดตามนะครับ แต่ว่า มันก็มีอะไรหลายอย่างแหละที่น่าสนใจการเคลื่อนไหวของ Doge อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการประชุมหลัง เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ช่วงนี้ อีลอน มัสก์ แล้วก็เดวิด กุชเชนเตน Binance ก็ออกมากล่าว อ่าเหรียญตระกูลหมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นระยะระยะนะครับ ก็เหมือนกับเตรียมตัวไว้แล้วล่ะนะครับว่า เอ้ยถ้าเกิดถึงเวลาเมื่อไหร่ เดี๋ยว จะพุ่งไม่ทันตั้งตัว เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
ส่วนข้า คือ COIN New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องเกี่ยวกับ อ่าซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องน้องหมาด้วยกัน เพราะวันนี้มันมีหลายเหรียญนะครับ ก็ช่วยไม่ได้นะ เราก็อยากทำคอนเทนต์แยกนะครับ แต่ว่ากลัวว่าพอทำคอนเทนต์แยกมากเกินไปเนี่ย อ่ามันจะไม่มีเนื้อนะครับ เราก็เลยต้องรวมวันนี้สี่เหรียญก็ด้วยกันนะครับ เพราะมันมีอย่างละข่าวเอง แล้วข่าวเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องของวาฬโดยเฉพาะแหละนะครับ แล้วก็ เรื่องของการขับเคลื่อน ของอีลอน มัสก์ด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมกันทีละประเด็นด้วยกันดีกว่านะครับ ว่าข่าวข่าวเกี่ยวกับเหรียญต่างๆ มันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ภาพรวมของ Twitter ด้วยนะครับ เนื่องจากว่า Twitter ก็เป็นแรงสนับสนุนเนาะของทัพของหมาโดยเฉพาะเลยนะครับเอาแหละนะครับ เราก็ไปพูดถึง Twitter ด้วยอ่ะวันนี้นะครับอีลอน มัสก์ก็ออกมากล่าว Twitter นะครับ ในช่วงนี้อีลอน มัสก์ได้กล่าวถึงเรื่องของ Twitter Twitter จะมีเหรียญที่เป็น coin ของตัวเองนะครับ Twitter Coin นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้พูดเป็นกิจจลักษณะละกัน แต่พูดเป็นการพูดเปรียบเปรยเอาไว้นะครับ ว่าจะไอ Twitter Coin เนี่ยจะมีการใช้ระบบผ่าน Dogecoin นั่นเองนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอีลอน มัสก์เนี่ยกำลังสัญญากับ คนที่เข้ามาใน ในใช้บริการ Twitter อยู่นะว่าเฮ้ยการเข้ามาของเขาเนี่ยจะดีกว่า ซี อี โอ คนเก่านะครับ โดยเขาบอกว่าเขาจะกำกับไอ้พวก ไอ้บัญชีปลอมอะไรพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะบัญชีปลอมเนี่ยเราก็พอรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าพวกนี้ส่วนใหญ่เข้ามาก็มีการแจกรางวงรางวัลนะครับ อะไรมากมายเนี่ยเพื่อจะทำให้ ให้ไอ คนที่เข้ามาติดเหยื่อนะครับ ก็อยากที่จะได้รางวัลนะครับ อาจจะเป็นการแจก บี ที ซี อาจจะเป็นการแจกอะไรบ้างนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับอีลอน มัสก์ก็พยายามตรวจสอบอยู่นะครับ ในเรื่องของการหลอกลวงนะครับ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าในปีที่ผ่านมาก็มีคนเข้ามาหลอกลวงในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เรื่องนี้เขาต้องเฝ้าตรวจสอบให้ดี เพราะว่ามันจะไปเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตแล้วก็ธุรกิจในอนาคตด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีการตรวจสอบให้ดีอ่ะ ไอ้พวกแพลตฟอร์มออนไลน์พวกนี้อย่าง Facebook บอกเอ้ยจะรับเหรียญ Meta นะครับ บอกเดี๋ยวจะ Meta Metaverse เข้ามานะครับ เหรียญ Meta เหรียญอื่นๆอะไรที่ อยู่ในแพลตฟอร์มของตัวเอง แต่ไม่ได้เคลียร์เรื่องของ scam นะครับ มันก็จะเป็นปัญหากับแพลตฟอร์มอย่างมากนะครับ ถ้าตรงนี้อีลอน มัสก์เริ่มมีการเชื่อใจให้ลิงดู เริ่มทำได้เนี่ย ผมว่าราคาของเหรียญตระกูลหมาเนี่ยจะเริ่มขยับนะครับ อ่ะ เรามาข่าวที่สองด้วยกันนะครับ ข่าวที่สองก็น่าดูนะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า Dogecoin ก่อนละกัน โดยเดวิดกูชินเตนนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ อ่า อีลอน มัสก์หรือ dev ของ Dogecoin กำลังยกระดับไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งการยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ หมายถึงการเดินเครื่องธุรกรรมของวาฬนะครับ เขาบอกว่าในบรรดาพวก อ่าวาฬ บี เอส ซี ต่างๆ เนี่ย ตอนนี้นะครับ Doge เนี่ยอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ อ่า ก็มีแรงสะสมประมาณ แปด ล้านดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็เป็นวาฬ บี เอส ซี พันอันดับแรกนะครับ มีการโพสต์ไว้วันที่ เจ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตรงนี้นะครับ เดวิด กุ๊กชินเตนก็มีการโพสต์ของตัวเองไว้วันที่ เจ็ด ในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าข้อมูลของ U Today แล้วเขาก็ให้เห็นราคาของ Dogecoin นะครับ ก็มีการติดลบบ้าง นะครับ แล้วก็น่าจะ น่าจะมีการเคลื่อนไหวราคาบ้างนะครับฉะนั้นเขาบอกว่า Doge เนี่ยกำลังอัปเดตหลักนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่จุดเจ็ด และ หนึ่งจุดสองหนึ่ง เวลาที่ น่าจะเป็นช่วงของเดือนมีนาคมนะครับ ปีหน้า Doge น่าจะมี อีเวนต์อะไรใหญ่นะครับ ในการอัปเกรดตัวระบบของเขา ฉะนั้น Doge ตอนนี้นะครับ ก็ ก็อยู่ในเชิงบวกนะครับ เพราะว่าเดวิดกูชินเตนเนี่ยเขาก็เป็น เป็นคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของเหรียญมีมอยู่แล้วนะครับ เขาบอกว่าชิบะ Dogecoin เนี่ย มัน มันกำลังที่จะเข้าไปสู่การพัฒนาตัวต่อๆไปนะครับ แต่ช่วงนี้เขาต้องเอา Doge ก่อนแหละ เพราะว่า Doge เนี่ยมัน มันเป็นเหรียญที่ พอที่จะสร้าง Impact กับชิบะได้นะครับ เพราะชิบะเนี่ยจะไปสร้าง Impact จริงๆ นะครับ กับ กับตัวเหรียญจริงๆนะครับ ที่จะทำให้ราคาไปจริงๆก็คือ Ethereum นะครับ แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้ Ethereum ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็มีวาฬบางตัวอมไว้อยู่ นะครับ ฉะนั้นเขาบอกเดวิดกูชินเตนเขาเลยคิดว่า Doge น่าจะเป็นตัวที่เหมาะที่สุด นะครับ ที่ จะกล่าวนะครับ ทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้า และเขาบอกว่าเดือนมีนาเนี่ย เดวิดกูชินเตนก็ได้กล่าวประมาณนี้นะครับ เราจะอาจจะเห็น Impact ของข้อมูลตรงนี้ว่า Doge อาจจะถึง หนึ่ง ดอลลาร์ก็ได้เดือนมีนานะครับ เราก็ไปติดตามด้วยกัน เอาแหละเดี๋ยวเราพูดถึงอีกข่าวหนึ่งนะครับ เป็นข่าวของ BABYDOGE ก่อนละกันเนาะ เพราะว่า Dogecoin มันจะมีความสัมพันธ์กับ BABYDOGE นะครับ ซึ่ง BABYDOGE เนี่ย ผมว่าน่าจะเห็นเซอร์ไพรส์อะไรเกี่ยวกับข่าวของ Binance เนี่ย น่าจะเป็นช่วงเดือนสาม เดือนสี่นะครับ และเดือนหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นการเปลี่ยนราคาครั้งครั้งยิ่งใหญ่นะครับ แต่ก็ต้องดูเหมือนกันว่า ไอ้เรื่องของนโยบายเงินเฟ้อเป็นยังไงบ้างนะครับ ต่อสินทรัพย์ที่เสี่ยง จะมีการกดราคาหรือเปล่า จะมีการทำลายราคาหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมันเริ่มผ่อนคลายลง เดือนเมษา เอ่อ เดือนมกราน่าจะเป็นการขับเคลื่อนใหญ่ของราคาของดอทอีกช่วงใช่นะครับ BABYDOGE นะครับ วันนี้ก็เข้ารายการแลกเปลี่ยนของสิงคสิงคโปร์แล้วนะครับ อันนี้ชื่อ BingX BingX นะ B I N G X นะครับ บริษัทแลกเปลี่ยนสิงคโปร์ได้จดทะเบียน BABYDOGE Coin แล้วนะครับ ในการซื้อขาย ก็ช่วงนี้ BingX ก็มีการอัพอัปเดตนะครับ ข่าวสารน่าจะบน Twitter ในวันที่ แปด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ได้ระบุถึง BABYDOGE เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตั้งแต่ประมาณ แปด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง เวลาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ยู ที ซี บวก แปด ก็มีการแลกเปลี่ยนนะครับ ที่เป็น BABYDOGE นะครับ โดยใช้เรื่องของเครือข่ายของ บี อี พี สองสิบ โดยเฉพาะนะครับ นี่จะทำการ Deposit กับ Withdraw นะครับ ตัวของ BABYDOGE ซึ่งคู่เทรดเนี่ยจะเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ และเขาก็บอกว่า BingX เนี่ย ผู้ใช้จะถูกจำกัดมูลค่าประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์ของ BABYDOGE นะครับ ในการสั่งซื้อ นอกจากนี้ค่าธรรมเนียมประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกกิจกรรมนะครับ ของแพลตฟอร์มพวก spot ด้วยนะครับ แพลตฟอร์มการซื้อขายด้วยนะครับ ฉะนั้น BABYDOGE ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบสอง ที่ ศูนย์แปด ตัวนะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการทำราคาหน่อยนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงมกราเนาะนะครับ ครบหนึ่งปีของ BABYDOGE พอดีที่ราคามีการขยับ ฉะนั้น BingX นะครับ เป็นอะไรนะครับ ก็เปิดตัวในปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นการกระดานแลกเปลี่ยนนะครับ ซื้อขายคริปโต แล้วก็ให้บริการพวก อ่า spot กับพวกอนุพันธ์นะครับ อี ที เอส อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มี มีการเขาเรียกว่า Copy Trade ด้วยนะครับ ให้แก่ผู้ใช้เนี่ย ร้อยประเทศนะครับ บนแพลตฟอร์ม โอเค ข้อมูลของ BingX น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ที่เป็นข้อมูลแบบรายละเอียดพื้นๆนะครับ ที่เหลือมันก็ไม่ได้สำคัญละนะครับ แต่ว่าน่าจะพอเห็นข่าวของ BABYDOGE แล้ว เดี๋ยวเราไปข่าวของชิบะบ้างนะครับ ว่าชิบะเนี่ยมีการขับเคลื่อนคระไอใหญ่ๆเนี่ยบนกระดาน Binance นะครับจำนวนประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่น เก้าพัน ล้านชิบะนะครับ ตัวนี้นะครับประมาณ สี่แสน สี่แสนล้านชิบะนะครับ ซึ่ง Binance ได้ย้ายมากกว่าประมาณ สี่แสนล้านกว่าชิบะเลยนะครับในวันนี้นะครับ มูลค่า สี่แสนล้านชิบะนะครับ ก็จะเท่ากับประมาณ สาม สามล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ประมาณ สาม ล้านกว่าดอลลาร์นะครับ สามจุดแปดสอง ล้านดอลลาร์ ระหว่างกระเป๋าธุรกรรมนะครับ ภายใน สอง ชั่วโมง สามสิบ นาที อันนี้ข้อมูลจาก etherscan dot io นะครับ เขาก็บอกว่า Binance เนี่ยก็มีการย้ายนะครับ ในช่วงนี้ Binance มีการย้ายหลายครั้งนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเว็บ สามจุดศูนย์ ด้วย แล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับ Metaverse ที่มีการประชุมวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับ ก็จะเป็นการประชุมใหญ่ของ SHIBA INU ห้ามใช้นะครับ เรียกว่าการเก็งกำไรนะ จากงานนี้นะครับ ผมว่าน่าจะยังทำไม่ได้จนกว่าวันที่ สิบห้า ผ่อนปลนเรื่องของเงินเฟ้อชิบะมันถึงจะมีการขยับขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปน่าจะมีประมาณนี้นะ เกี่ยวกับ SHIBA INU นะครับ ก็ลองติดตามในรายวันได้ เราก็จะมีการอัปเดตคลิปกันตลอดนะครับ เราก็หวังว่า SHIBA INU นะ มันจะช่วยเพิ่มพอร์ตการลงทุนของคุณในอนาคตได้นะครับ ก็ช่วงนี้ถ้าเกิดจะเล่นก็ไม่เหมาะนะครับ เล่นระยะสั้นนะครับ ก็ถ้าเล่นระยะสั้นก็ซื้อถูกขายแพงแล้วกันนะครับ แต่ผมว่าไปเล่นเหรียญอื่นดีกว่านะ ถ้าเกิดระยะยาวผมก็ confirm นะครับว่า SHIBA INU เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มพลังในพอร์ตการลงทุนของคุณให้เติบโตมากขึ้นนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะ เราก็หวังว่า SHIBA INU BABYDOGE Dogecoin นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
โอเคครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ก็ชื่อว่า Metapolis Metaverse ซึ่งเป็น Metaverse ของคนไทยนะครับ ก็ได้ทำการออกเหรียญที่ชื่อว่า TMC นะวันนี้จะมีข่าวประชาสัมพันธ์ทั้งหมด หก ข้อด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการกำหนดเวลานะครับในต่างๆ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องด้วยกันดีกว่านะครับ ข้อแรกเขาบอกว่า Pre-sale นะครับ จะมีการ close นะคือมีการปิดวันที่ สามสิบ นะครับ ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เวลาเที่ยงตรง หลังจากที่ได้รับการตอบรับจำนวนมาจาก community นะครับ เขาจึงมีการอนุญาตให้มีการปิด Pre-sale ตามเวลาที่กำหนดนะครับ ด้วย การเป็น partner ในการตอบรับที่ดีมากนะนะครับในเรื่องของตัวเหรียญเนี่ยนะครับจากนั้นเขาบอกว่าเราจะเป็น partner และเริ่มทยอยให้เข้าซื้อใน เด็กซ์ นะครับตามราคาตลาดเลย เพื่อให้ไม่เกิดการเปรียบเทียบนะครับ เรื่องของราคาของเหรียญนั่นเองที่มีอยู่มาตลอดนั่นเองนะครับในอันที่สองคือ Pre-sale นะครับเขาก็จะมีการระบุไว้นะครับคือวันที่ ยี่สิบแปด ปลายเดือนนี้แหละนะครับพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง เขาบอกว่าเราจะเริ่มแถลงการผ่านสื่อทุกช่องทางนะครับในการร่วมมือแต่ละ partner ในทุกสัปดาห์นั่นเอง จนถึงเวลาเปิดตัว อันที่สามนะครับก็เป็น Press Conference นะครับก็ในวันที่ เก้า นะครับเดือนธันวาคมปีนี้นั่นเองนะครับเขาบอกว่าจะมีงาน ข่าวเปิดตัวณ เขาเรียกว่าศูนย์การค้าพารากอนชั้นห้านะครับภายใน การแถลงข่าวก็จะมีการแสดงถึงความร่วมมือกับ partner นะครับทุกแบรนด์ในทุกด้านพร้อมกับมีการเปิดตัว partner ที่เหลือด้วย ก็น่าจะเป็นการทำให้ราคาของเหรียญ ที เอ็ม ซี พุ่งเหมือนกันนะครับเขาบอกว่ามันจะมีอยู่สองข้อด้วยกันนะครับสำหรับชาว ที เอ็ม ซี เข้ามาร่วมงานนะครับก็จะมีสิทธิ์รับของรางวัลจาก partner ของ ที เอ็ม ซี นั่นเองและอันที่สองสำหรับชาว ที เอ็ม ซี ที่ไม่สะดวกจะมางานนะเขาก็บอกว่ามีไลฟ์สดในวันงานนะครับและระหว่างไลฟ์สดเนี่ยจะมีโค้ดรับ AirDrop ด้วยนะครับสำหรับรางวัลของ partner ของ ที เอ็ม ซี นั่นเอง อ่ะในส่วนที่สี่นะครับเขาบอกว่าจะมี list บนกระดานด้วยนะครับใน เด็กซ์ ในวันที่สิบสองนะครับของเดือนธันวาคมเวลาระหว่างประมาณ ห้าโมงถึง ห้าโมงห้านาทีนะครับก็ เขาบอกว่าจะมีการป้องกันถูกโจมตีนะครับและ มีการระวังการเทรดก่อนวาง แอล พี นะครับเพราะจะทำให้เกิด price impact ได้สูงมากนะครับคือเขาต้องการให้ราคาเนี่ยมันเที่ยงตรงนั่นเองนะครับในการที่ผู้ซื้อเนี่ยจะได้ราคาที่ถูกต้อง ห้า นะครับเป็น Coin Market Cap นะครับ Coin Gecko อันนี้น่าจะมีการระบุใน ใน Coin Market Cap กับ Coin Gecko เป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาบอกว่าระหว่างนี้เราได้เริ่มติดต่อกับทาง ซี เอ็ม ซี เพื่อมีความพร้อมในการแสดงบนอ่า Coin Market Cap และ Coin Gecko ด้วยนะครับเพื่อให้ ที เอ็ม ซี เข้าสู่สู่ตลาดประเทศอื่นๆได้ง่ายขึ้น หก นะครับ ที เอ็ม ซี Audit นะครับเขาบอกว่าแผนงานหลังจากการขึ้นไอ Coin Market Cap นะ ก็จะเริ่มทำการ Audit ในส่วน ที เอ็ม ซี Token ด้วยนะครับก็น่าจะมีรายละเอียดแล้วก็มีการ แบบว่าเหมือนกับมีการตรวจสอบ จาก พวกความปลอดภัยอย่าง CertiK อะไรพวกนี้นะครับก็ใครสนใจในเหรียญ ที เอ็ม ซี ก็สามารถติดตามในช่อง Coin New Moon ได้นะครับหรือ Moon Academy แล้วก็ Amazing Moon Story นะครับรายละเอียดของโปรเจกต์ของ Metapolis ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับก็เป็นฝีมือของคนไทยดังนั้น ที เอ็ม ซี ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ อ่าราคาตอนนี้น่าจะอยู่ที่ ใกล้ๆกับ Bitkub เลยนะครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี่ยน่าสนใจ กว่านะนะครับ ในเรื่องของ Metaverse อาจจะไม่ได้ ฟุ้งฟิ้งนะครับ เท่ากับ อ่าเหรียญนะครับ หลักๆอย่างแซนมานา แต่ผมเชื่อว่ามันจะมีตลาดที่เป็นกลุ่มของมันเอง ส่วนใครอยากได้ที่ดินนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ก็ติดตามทางช่องผมแล้วกันนะ เดี๋ยวผมก็ประชาสัมพันธ์ให้นะครับ ถ้าไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ก็จะเป็นลิงก์กลุ่มนะครับ Line ก็สนใจก็สามารถเข้าไปติดตามเข้าไปซื้อได้นะครับสำหรับโปรเจกต์นี้